นะครับง่ายมากครับง่ายมากทีนี้ หลังจากหยอดไปไม่ถึง นาทีเลยครับ สามารถโยกได้ ครับดูสิครับ สามารถโยกได้ไม่ฝืดเลยครับไม่ฝืดเลย แต่ก่อนสนิม จะดันบานประตูให้หลุดให้ได้นะครับ ทีนี้มาโยก นะครับมาดูสิครับ โยกได้สบายๆเลย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาชม ประตูห้องน้ำนะครับประตูห้องน้ำนี่ทำไม ถ้าใช้นานๆนะครับมันอาจจะโดน น้ำนะครับ โดนน้ำจากฝักบัว ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะเป็นสนิมนะครับมันจะเป็นสนิมนี่ครับ โอ้สนิมเกลอะเลย บางทีนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับ นี่ครับมาดูทางนี้ เป็นสนิมขึ้นเลยครับเป็นสนิมขึ้น แต่ก่อน ใช้บานพับสามตัวนะครับ แต่ทีนี้ มันเปิดไม่ออกฝืดมากๆก็เนื่องจากว่าสนิมนะครับสนิมมันเกิดขึ้นข้างใน และมันดันให้ให้บานพับหรือบานประตูที่เป็นพลาสติกครับ พลาสติกแตกร้าวเลยนะครับ มีวิธีแก้นะครับ มีวิธีแก้ตามมาดูเลยครับ นี่ครับ ครับมาดูสิครับ นี่คือน้ำมันเบรกรถยนต์นะครับน้ำมันเบรก นี่ครับ น้ำมันเบรกรถยนต์นี่จะเป็น น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ นอกจากจะใช้กับ เบรกหรือคลัตช์รถยนต์แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ในการกัดสนิม โดย ผมใส่ ขวดเล็กๆมานะครับขวดน้ำยาดัดผมนี่ เพื่อให้ใช้ให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วมาหยดเลยครับ แล้วหยดใส่ นะครับ หยดใส่ให้มันไหลลงไป นะครับมันจะไหลซึมลงข้างล่างไหลซึมลงข้างล่าง ข้างบนนี่เหมือนกันนะครับ ถ้าถามว่าใช้น้ำมันเครื่องธรรมดาได้ไหมน้ำมันเครื่องรถยนต์หรือน้ำมันหล่อลื่น นะครับมอเตอร์ไซค์ หรือว่าออโตลุกก็ได้นะครับแต่ ถ้าเป็นสนิมเขลอะอยากให้กัดสนิม นะครับ กัดสนิมออกซะก่อน แล้วก็ทิ้งไว้นี่เลยนะครับประมาณ หนึ่งวัน นะครับ หรือเราใช้ไปเรื่อยๆหลังจากนั้นวันที่สองที่สามเราก็ค่อยใช้น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับมามาหยอดเสริม เพื่อจะให้มันหล่อลื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับของใช้ในครัวเรือน ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ